กล้องหน้าสิ
หุยแล้วหนูเป็นคนป่วยอย่างเงี้ยนะ ไฮไฮไฮ
มาเลยยัง
เจอแล้วหนึ่ง
มาหรือยังมาหรือยัง
เจอแล้วหนึ่ง
หน้าหนูป่วยมากอะคุณพี่
เหมือนเขียนแล้วไม่ใช่เหรอหน้ากล่องไป
ไปค่ะไป
ปลาละอูของใครบ้างอ่านชื่อหน้ากล่อง
ทุเรียน รอบสุดท้าย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เลย
ได้แป๊บหนึ่งมาแล้วมาแล้วทุเรียนรอบสุดท้ายนะคะ
เอาขึ้นเลยครับ
พี่เคอรี่มารับแล้วขึ้นเลยค่ะคนขึ้นรถได้เลยค่ะ
ลูกเพจที่สั่งไว้นะครับ
พี่โอ๊ต
รอรับของนะครับ
ให้ดูกล่องเคอรี่เราซ้อนกันกี่ชั้น
ดูกล่องเคอ
นี่
ไม่บุบด้วยจ้ะ
รี่
ไม่บุบไม่เบี้ยวไม่ยุบไม่พัง ดูดี หนามาก
ขึ้นเลย
ขึ้นเลยค่ะยกขึ้นเลยค่ะ
อย่างดีเลยนะครับกล่องเคอรี่
กล่องแน่นมาก
กล่องเขาหนามากเลย
เนี่ยเขย่าให้ดูคือแบบกล่องไม่ขาด
ทนทานครับหนา6 มิล
5 ชั้น5
อ่ะ
มิล
5 ชั้น
5 ชั้น5 มิล
มีรูระบายอากาศ
5 ชั้น5 มิล
แข็งแรงได้มาตรฐาน
เลิศ ดูดีเนี่ยเดี๋ยวเขากดให้ดู กดไม่ลง
ต้องอะไร นี่ให้ดู ซ้อนกันสูงขนาดนี้ไว้1 คืนแล้วนะก็ยังกล่องข้างล่างยังไม่บุบเลย
ใช่ ปกตินี่ถ้าเทิร์นได้แค่5 ชั้นเนาะ
ให้ดูเลยเห็นไหม
นี่
ไม่รู้สึกเลย
พี่ตัวเล็กหรือเปล่า
ไม่พี่65
เอาเปลี่ยน ไปไม่มาดูค่ะของใครบ้างของใครบ้างคะมารอรับเลยนะคะลูกเพจค่ะ
ให้ดูด้วยนะมันอยู่กล่องไม่มีชื่อนะเดี๋ยวมันหลงไป
อันนี้ไงมีชื่อเดิมนี่ไง
อ๋อเพจ
เพจอีจัน
โอเค
คุณสุวนีรอรับเลยนะคะ มีใครอีก คุณสุภัก รอรับเลยที่ไหนนี่สมุทรปราการ โอ้
ขายหมดแล้วอร่อยไหมกินแล้ว
อุดร อ๋อ อันนี้ของ ที่อุดรของแม่พี่ยุ้งรอรับเลยนะคะ
อุดร2 วันถึง
นี่ ใช่ กรุงเทพนะคะกรุงเทพ1 วันพี่เคอรี่บอกว่า1 วันถึงส่วนต่างจังหวัดก็จะเป็น2
พรุ่งนี้ถึง
วันถึงนะคะไม่เกิน 2วัน
ไม่เกิน 2 วันอาจจะเร็วกว่านั้น
นี่ ไปดูพี่นี่พี่เคอรี่มารับแล้ว
อุ้ยเชียงรายเชียงราย เชียงราย
มีเชียงราย
เชียงรายก็ไม่เกิน2 วันค่ะ
ต้องขอบคุณพี่เคอรี่นะคะที่ จะส่งให้เราฟรีทั่วประเทศ
ใช่
ซื้อทุเรียนกับอีจันมันจะไม่พิเศษได้ยังไง
เบาๆหน่อย มาร์คเบาๆหน่อยไลฟ์สดอยู่
นะ
แต่หมดแล้วนะปีนี้หมดแล้ว
หมดแล้วนะคะรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ ทุเรียนของเราหมดแล้วรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ ขายดีมากเลยเนาะคุณพี่เนาะ
ขายจนลูกค้าโกรธอ่ะ
โกรธโกรธ
โกรธคือไม่ตอบไลน์ไม่ตอบไลน์หมด
ตอบไม่ทันค่ะ
ทุเรียนเกรดพรีเมียมอร่อยที่สุดในโลก
จริงอร่อยมากไม่มีกลิ่นด้วย
ลุงโอ๊ตการันตีครับ
ลุงถ้าไม่อร่อยทำไงคะลุงโอ๊ต
ส่งกลับมาเค
<laughs> อร่อยทุกลูกค่ะอร่อยทุกลูก
อร่อยทุกลูกครับยืนยันครับแต่ ต้องให้สุกนะไม่ใช่ว่าไปผ่าก่อนนะครับเคาะให้มันหลวมๆมีวิธีการ
ต้องสุก ใช่ใช่เรามีวิธีกินให้เข้าให้อยู่ในกล่องนะคะคนที่สั่งซื้อไปอ่านวิธีกินก่อน เรามีวิธีการกินวิธีการดูให้อยู่ในกล่องนี้แล้วแล้วถ้าสมมติคนไหนนะคะมันขาด หรือ มันขาดอ่ะมันแบบหนามทุเรียนมันทิ่มอย่างเงี้ยทักไลน์มาเดี๋ยวเราส่งเป็นไฟล์ภาพให้ รอบสุดท้ายแล้วนะคะหมดแล้ว ค้าง
ค่ะ
เมื่อคืน นี่นะคะรอบสุดท้ายแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วรอรับของได้เลย
180
เมื่อกี้มีลูกค้าถามว่าของเมื่อวานจะถึงวันไหนน่าจะวันนี้บ่ายๆหรือ
ถึงวันนี้แหละ
ถ้ากรุงเทพอะถึง
ว่าพรุ่งนี้เช้าอะไรอย่างงี้
เช้าก็ถึง
ถ้ากรุงเทพแบบ1 วันถึงนะคะในกรุงเทพถ้าเป็นต่างจังหวัดก็อยู่ที่1 ถึง 2 วัน
ไม่เกิน
ไม่เกินนี้พี่เคอรี่รับประกันความเร็ว
นี่จะบอกว่าเห็นไหมมีรูระบายอากาศด้วย ทุเรียนเขาก็จะได้คลายน้ำคลายไอความร้อนของเขานะคะแล้วก็
ลด
เนี่ยค่ะน้ำหนักที่เราชั่งเป็นน้ำหนักหน้าสวนแล้วก็จะเขียนที่ขั้วไปเลยนะคะแต่ส่วนใหญ่ทุเรียนแล้วอะค่ะถ้าเกิดเขาคลายน้ำแล้วแล้วเขาสุกอะน้ำหนักเขาก็จะลดอีกประมาณนิดหน่อยนะคะ
นิดหน่อย
ไม่ถึงขีดเนาะ
นิดหน่อย
ประมาณขีดนิดๆเลย
เพราะว่าพอมันแห้งไง เพราะตอนมาจากสวนมันสดถูกไหม
มันสดช่ำๆเลยแต่พอมันแห้งมันก็จะลดลงไป
และเจอกันนะครับลูกเพจนะครับ สาวกทุเรียนทุกท่านนะครับแล้วเจอกันปีหน้าบึ้มบึ้ม
ปีหน้าเอากี่ตันครับพี่
20 ตันแน่นอนนะครับ
อ๋อ
เราจะจัดสรรทุเรียนอร่อยให้กับลูกเพจ
ลุงโอ๊ตแล้วนี่คือยังไงคะรีวิวจน
นะ
อันนี้
อย่างนี้
อ่ะลูกนี้ขายไหมคะ
ไม่ขายเหรอครับ
ลูกนี้ค่ะ
ลูกนี้ยังไม่ได้ผ่าเลย
5.7 โล F ไหมคะ
สุกแล้วด้วยเนี่ยวันนี้
อ่ะ
อ้าวคุณพี่
อ้าว
หมดแล้วเหรอคะ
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 หมดแล้วครับ
พี่เคอรี่คะเดี๋ยวรบกวนไม่เห็นข้างหลัง
อ๋อ
ข้างหลังมีลาย
เอากล่องกลับด้วยไหม
เอา
ที่มันเหลือ
กลับบางส่วนไหมคะ
เอากล่องกลับนะ
ให้เหลือไว้นิดนึง
เอาบางส่วนเพราะว่าเดี๋ยวบางส่วนเราเก็บไว้เคลียร์มาดูกัน
อ่ะ
มาดูกล่องอันนี้นะคะ
เดี๋ยวช่วยยกกล่องหน่อย
กล่อง
เอาอันนี้ก่อนไม่ก่อน อันนี้อ่ะเดี๋ยวคุยกับคุณพี่ก่อนอันนี้เดี๋ยวพอเราเอาเข้าระบบเราก็จัดส่งแจกจ่ายได้เลยใช่ไหมฮะ
ก็ตัดรอบทุก4 โมงเย็นนะครับ
อ๋อ4 โมง
แล้วอันนี้ทันไหมคะ
ทัน
ทันเออ
ครับ ทันทุกรอบครับ
ทันอยู่แล้วโอ้ย
ขอบคุณมากเลยนะครับเคอรี่
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
เสื้อสวยอะเคอรี่ขอสักตัวได้ไหม
อ่ะ
เดี๋ยว ขอเสื้ออีกแล้ว
อย่าขอลุงโอ๊ตนะลุงโอ๊ตถอดให้ตรงนี้เลยนะจ๊ะ
ตอนนี้ทุเรียนหมดแล้วนะคะลูกเพจหมดเกลี้ยงเลยค่ะคนที่อยากทานทุเรียนปลารุรอกันปีหน้านะคะ
กิโลเท่าไหร่ปีหน้าจะขายกิโลเท่าไหร่
ต้องรอดูหน้าสวนค่ะต้องรอดู ทางเกษตรกรเนาะ
ดูราคากลางดีกว่า
ดูราคากลาง
แต่วันนี้เราจะพาไปไหนนะ
แล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาพาไปงานอะไรนะคะพี่อู๊ด
งานทุเรียน
ทุเรียนป่าละอูเหรอคะ
ป่าละอูวันสุดท้าย
วันสุดท้ายของงานทุเรียนป่าละอูเราจะไปดูว่ามีทุเรียนยังหลงเหลืออีกไหมใครที่สนใจใครที่อยากจะกินทุเรียนป่าละอูก็เดินทางกันมาได้ที่ประจวบคีรีขันธ์แห่งนี้นะจ๊ะ
หัวหินหัวหิน
หัวหินหัวหิน
เข้าไปที่บ้านป่าละอูทางเดียวกับทางที่เข้าวัดห้วยมงคล เข้าไปลึกนิดนึงแล้วก็
ลอง search วัดห้วยมงคลก็ได้
ใช่แล้วก็วันเนี้ยเดี๋ยวเขาจะมีงานทุเรียนป่าละอูเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันสิว่างานทุเรียนป่าละอูจะคึกคักแค่ไหน
วันนี้
เผื่อคนที่ยังอยากได้กิน
อ๋อวันนี้คุณนิ่มจะใช้งวงหรือใช้เท้าฟาด
อยากกินอยู่
ไม่โกรธไม่โกรธ
ราศีแดง
ไม่โกรธ
เอาเหรอเอาเหรอ
ช่วงนี้ มีเกณฑ์ได้กินทุเรียน
ไม่โกรธหลบพี่เคอรี่
ได้กินทุเรียนหรือเปล่าได้กินทุเรียนหรือเปล่า
แม่ลูกเขาอยู่ด้วยกันแล้ว
โกรธมากโกรธมากโกรธ
<laughs> ไม่โกรธโอ้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพากินแตงกวา
ผู้จัดการโออยู่ <laughs> เดี๋ยวพาไปรีวิวแตงกวา
อุ้ยเดี๋ยว เอาโอเคป่ะเดี๋ยวไปดูกันที่ป่าละอู
ได้
โอเค
นี่ขอบคุณพี่ไปไป
บ๊ายบายขอบคุณพี่เคอรี่นะคะบ๊ายบาย
พี่มาถ่ายรูปกันก่อน
ถ่ายรูปก่อน ขอบคุณพี่เคอรี่นะคะ